น้ำว้า
ที่รัก ท่านประธานคะ เฮ้ย ท่านประธานนะคะท่านประธานเข้ามาแบบนั้นทำไมล่ะคะฉันก็นึกว่าท่านประธานโกรธฉันที่ฉันทำงานพลาดอ่ะฉันก็เลยนึกว่าท่านประธานจะวิ่งเข้ามาตีฉันซะอีกอ่ะ
นี่คุณน้ำว้าผมไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะ
ฉัน ขอโทษนะคะ
ออกไปได้แล้ว
ค่ะ
เอกสารค่ะ
ครับ โอ้ย คืนนี้ผมไปกินข้าวกับลูกค้าคนสำคัญ ใครอาสาจะไปกับผมบ้าง ไม่มีเลยเหรอ ถ้างั้น น้ำว้า คุณไปกับผมนะ เดียม ชุดเนี้ย ผมซื้อสำหรับให้คนที่ไปงานเลี้ยงกับผมเท่านั้น เอาไปใส่ด้วยน้ำว้า เจอกันคืนนี้น้ำว้า
ค่ะ
แกฉันว่ามันต้องมีอะไรในกอไผ่นี้แน่เลยอะ
จริงแกคู่นี้มันยังไงยังไงยังไง
ท่านประธานคะฉันชงกาแฟไม่อร่อยเหรอคะ
อะไรนะ
อ๋อฉันขอโทษจริงนะคะท่านประธานเดี๋ยวฉันไปชงมาให้ใหม่ดีกว่าค่ะ เชิญท่านประธานทางนี้ค่ะ
โอ๊ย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 
นี่ ทำอะไรอะฮะ
ผมทำอะไร
ก็ทั้งชุดราตรีทั้งถือแก้วกาแฟมาให้อยากให้คนอื่นรู้นะหรือยังว่าเราคบกันอะไหนบอกว่าอยากจะเก็บเป็นความลับก่อนไง
แหม ก็มันอดไม่ได้นี่ เห็นแฟนตัวเองทีไรเนี่ย ก็อยากจะเข้าไป take care ทุกทีอะ
ไม่ได้ เลิกทำซะ คือถ้าคนอื่นเขารู้เนี่ยว่าเราสองคนคบกันอะเขาจะหาว่าฉันนำมาทำงานได้ที่นี่ก็เพราะคุณ
ก็ช่างคนอื่นเขาสิ
ช่างไม่ได้ ไม่งั้นฉันจะลาออกไปทำงานที่อื่น
อืม ก็ได้
แล้วไม่ต้องเดินตามออกไปอีกนะ โอเค นี่ บอกแล้วไงว่าอย่าทำแบบนี้ ส่งดอกไม้มาให้ทำไม
เปล่า ผมไม่ได้ส่งนะ
เอ้า แล้วใครส่ง
เอ่อ ดอกไม้สวยไหมครับคุณน้ำว้า
เว คุณมาที่นี่ทำไม
ผมก็ มาง้อคุณไงครับ ผมรู้นะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเคยทำผิดกับคุณไว้อะแต่ตอนนี้เนี่ยผมสำนึกแล้ว เอาเป็นว่าเรากลับมาคืนดีกันเถอะนะครับ
ฉันว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลยแก รถไฟชนกันวะ
ไม่วะ
<laughs> หนังน้ำว้าที่แท้เนี่ยแกก็แอบคบกับท่านประธานนี่เอง แกคิดเหรอว่าจะแย่งท่านประธานได้ง่ายๆไม่มีทาง ตายจริง น้ำว้ามีแฟนแล้วเหรอเนี่ยไม่เห็นบอกกันบ้างเลยนะ
ที่นี่สถานที่ทำงาน ไม่ใช่ให้คุณและแฟนคุณมาพอดรักกัน เพราะฉะนั้นนะ ทำตัวให้มันเหมาะสมด้วย
เบ คุณกลับไปก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ก็ได้ครับ
ฟังฉันก่อนนะ ฉันอธิบายได้
เราจบกันแค่นี้แหละ ผมไม่อยากได้ยินอะไรจากคุณอีกแล้ว
ไม่ ไม่นะอาร์ตอาร์ตฉันรักคุณอาร์ต
ปล่อย ปล่อย
สมน้ำหน้าอยากแย่งท่านประธานของฉันดีนัก
คุณน้ำว้าครับ คือผมมารับคุณกลับบ้านอะ ไปกินข้าวกันนะ
แหม น่ารักจังเลยนะคู่เนี้ยเช้าถึงเย็นถึงอิจฉาเลยนะเนี่ย
เลิกงานไม่ถึงนาทีเนี่ย ก็มีผู้ชายมารับถึงที่เลยนะน้ำว้า
น้ำว้าเขาคงคิดถึงแฟนเขาอะค่ะท่านประธาน คนข้างรักก็แบบนี้แหละค่ะ
ฉันคงไม่ต้องคิดถึงแฟนฉันหรอกมั้งคะ ฉันไม่จำเป็นต้องคิดถึงท่านประธานหรอก เพราะว่าท่านประธานเนี่ยเป็นแฟนฉัน อึ้งทำไมล่ะกี้ เธอก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ ว่าท่านประธานเป็นแฟนใคร คุณ
เข้ามาทำไม ผมไม่ได้เรียก
คุณ คุณกำลังเข้าใจฉันผิดนะคะ คือฉันกับเบย์อะเราเคยคบกันก็จริง แต่ว่าเราสองคนอะเลิกกันไปนานแล้ว เพราะว่าเบย์ติดการพนัน แล้วแล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าเบย์เขาจะกลับมาหาฉันทำไมอะ ขำอะไรอะ
ก็ขำที่ แฟนน่ารักของผมเนี่ยจนมุมแบบนี้ไงครับ น่ารักเดียว
เดี๋ยวนะ นี่มันเรื่องอะไรกันอะสรุปคุณโกรธหรือไม่โกรธฉันงงไปหมดละ
นี่คุณครับ ผมไม่ได้โกรธหรอกนะ เพราะว่าผมรู้ความจริงมาตั้งนานแล้ว ว่าแฟนเก่าคุณเนี่ยกลับมาทำไม
นี่ นายเป็นแฟนเก่าน้ำว้าสินะ
ทำไมอ่ะ ใช่ เป็นแฟนเก่า แล้วเธอเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นใครอ่ะมันไม่สำคัญหรอก แต่ฉันมีเรื่องจะมาบอกนาย นางน้ำว้าเนี่ยมันกำลังคบกับประธานบริษัทฉัน
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงเหรอ นายไม่เสียดายเหรอ นายไม่อยากแย่งน้ำว้าคืนมาเหรอ
ไม่อ่ะ
อ่ะ ฉันจ้างนาย ทำยังไงก็ได้ให้น้ำว้าเนี่ยมันกลับมาหานาย แล้วให้มันเลิกกับท่านประธานซะ
โห โคตรเยอะเลยอ่ะ
ถ้านายทำสำเร็จอ่ะ ฉันจะให้นายอีก ว่าไง จะทำไหม
ทำทำทำ
ฝีมือกี้จริงๆด้วยอะ
เออเดี๋ยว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 คุณ คุณใจเย็นก่อนนะ ตามเกมไปก่อน เดี๋ยวคุณต้องแกล้งร้องไห้ด้วยนะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงอ่ะ กี้เขาจะมาส่งเอกสารให้ผม ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย ผมก็ไม่มีวันเลิกกับน้ำว้า และต่อให้ไม่มีน้ำว้า ผมก็ไม่เลือกคุณอยู่ดี
ท่านประธาน
ครั้งนี้ผมให้อภัยนะ แต่ถ้ามีครั้งต่อไปอ่ะ ถ้าคุณยังพยายามเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ของผมแล้วก็ ผมไล่คุณออกแน่
ไปกันเถอะค่ะที่รัก ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วอะ อ๋อ ส่วนนาย อย่ามายุ่งกับฉัน
ไปครับ
นี่ แกเอาเงินฉันคืนมา
เรื่องอะไรจะคืนนะ
ก็แกทำพลาดอะเอาเงินฉันคืนมาเลยนะ
นี่ เธอต่างหากที่โง่ให้เขาจับได้เองอ่ะส่วนเงินน่ะไม่คืนไว้ยเอาไปใช้หมดแล้วไม่ไปนะ
ไอ้ชั่ว มองอะไรกัน สารแหน่นะ
อืมอยากมานานแล้ว ทุเรียนพันหายากเนี่ยได้กินสักทีหนึ่ง เฮ้ย ทุเรียนฉัน ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ยอย่าด่าเอ้ยพลาดจนได้โดนหลอกขายทุเรียนปลอมเหรอเนี่ย
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible to
หืมบล็อกเบอร์ฉันเหรอเนี่ยนางมิจฉาชีพชั่ว เจ็บใจจริงๆเลยถึงว่าท่าทางมันถึงได้แปลกๆหืม มาแล้วจ้า
ทุเรียนออนไลน์มาส่งแล้วจ้ายอดห้าพันบาทจ้ะ
จ้ะป้าขอโอนนะ
เออป้าจ๊ะฉันขอเป็นเงินสดได้ไหมอ่ะพอดีว่าบัญชีของฉันมีปัญหา
เอาเงินสดเหรอเดี๋ยวนะ ป้าขอเช็คดูก่อนว่าจะพอหรือไม่พอ
รีบหน่อยนะจ๊ะป้าพอดีฉันมีธุระจ้ะฉันต้องไปส่งเจ้าอื่นต่อ
ได้ได้ อ๋ออ่ะนี่จ้ะห้าพัน
นี่จ้ะป้าขอบใจนะจ๊ะถ้างั้นฉันไปก่อนนะ
จ้ะ
ป้าดาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเสียงดังเอะอะลั่นบ้านเลย
แกก็ดูนี่สิ ป้าน่ะโดนแม่ค้าออนไลน์ขายทุเรียนมาหลอก
เฮ้ย
น่าเจ็บใจจริงๆเลยเสียเงินตั้งห้าพันนึกว่าจะได้กินทุเรียนพันหายากแล้วอ่ะ
แต่ฉันว่านี่ก็มันหายากนะป้าตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยฉันยังไม่เคยเห็นทุเรียนแบบนี้เลยอะ แถมกินไม่ได้ด้วย
เยเปอร์ฉันไม่มีอารมณ์มาตลกกับแกนะ
นี่ป้าป้าเอาเวลามายืนด่าฉันเนี่ยโทรแจ้งตำรวจก่อนดีกว่าไหม
จะแจ้งยังไงล่ะ มันบล็อกเบอร์ฉันไปแล้วแถมหลักฐานการโอนก็ไม่มี มันให้ฉันจ่ายเงินสดนางนั่นนะมันฉลาดจริงๆ
ไหน ป้าเอาเบอร์มาสิเผื่อฉันโทรติด
อ่ะอ่ะกดไป
ฮัลโหลค่ะ
มันรับด้วยป้า
หืมนางชั่วเอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจกล้าดียังไงเอาทุเรียนปลอมมาขายให้ฉันคอยดูนะฉันจะลากคอแกอ้าว
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible.
มันบล็อกไปแล้ว
เอ้าแล้วป้าไปด่ามันทำไมล่ะ
ก็มันโมโหนี่ว่า
ฉันรู้ว่าป้าเนี่ยโมโหแต่แทนที่ป้าจะจับมันได้เนี่ยป้ากลับทำให้มันรู้ตัวซะงั้นอ่ะ ป้านี่ ป้าเป็นป้าฉันได้ยังไงเนี่ย
นางเปอร์แกอย่ามาว่าฉันนะเอาไป
เอาไปกินเลย
โอ้ย
<laughs> โอ้ย หลอกมาได้ตั้งหลายหมื่นแน่รวยแล้วโว้ยเรา <laughs> ใครโทรมา ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สั่งทุเรียนเหรอคะ ค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบเอาไปส่งเดี๋ยวนี้เลยค่ะ <laughs> เฮ้ย ติดกับอีกหนึ่งลายแล้วโว้ย เฮ้ยรวยแล้วนางแอน รีบทำดีกว่า ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า แม่หนูเป็นคนขายทุเรียนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า จะสั่งทุเรียนเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะพอดีว่ายายได้เบอร์มาจากทางอินเทอร์เน็ตเห็นว่าขายทุเรียนพันธุ์หายาก ยายก็เลยอยากสั่ง
จ้ะ ได้จ้ะ แป๊บนะคะยาย คุณยายคะ เหลืออยู่สองกล่องค่ะ แต่ว่ากล่องละห้าพันนะคะ คุณยายจ่ายไหวไหมคะ
ไหวสิจ๊ะ
ค่ะ เอ่อ ฉันขอเป็นเงินสดนะคะยาย
ได้จ้าไม่มีปัญหาแต่ว่าให้ช่วยมาส่งแถวแถวสามโคกซอยเจ็ดได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะยาย เดี๋ยวฉันรีบไปส่งให้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยายคะ
หืม
ใช่คุณยายที่สั่งทุเรียนหรือเปล่าคะ
เออใช่จ้ะ
นี่ค่ะทุเรียนยาย
เออ อืมโอ้ยทุเรียนสวยงามจริงๆเลย เออตาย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 เละหมดแล้วมั้งเนี่ยเออเดี๋ยวยายขอแกะดูหน่อยนะ
เดี๋ยวก่อนยาย ยายจะทำอะไรอ่ะ
ก็จะแกะดูว่าทุเรียนมันยังจะโอเคอยู่ไหมไงล่ะจ๊ะ
เออ ไม่เป็นไรยาย เดี๋ยวฉันไปเอากล่องใหม่มาเปลี่ยนให้ดีกว่านะ
เอาอย่างนั้นเลยจ้ะ ได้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 
เกือบซวยแล้วเรา
<laughs> ทุเรียนเกรดพรีเมียมซะด้วย
นี่จ้ะยายเอากล่องนี้ดีกว่า
ห้าพันเงินสดใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
ถือไว้ก่อนนะจ๊ะ ยายหาเงินก่อน อืม อืม อยู่ตรงไหน
ได้ยังอะยาย
เดี๋ยวก่อนนะไม่รู้ว่ายายเอาเงินไปไว้ตรงไหนอืม แป๊บหนึ่งนะ นี่สงสัยลืม ลืมเอาเงินมาแน่ๆเลย
โอ้ย ยายทำไมยายขี้หลงขี้ลืมแบบนี้เนี่ย
คนแก่ก็แบบนี้ละเอาอย่างนี้ได้ไหมล่ะเออยายขอเปลี่ยนเป็นโอนได้ไหมจ๊ะ
ยาย ยายเข้าไปเอาเงินสดในบ้านไม่ได้เหรอคะ
เงินในบ้านเหรอ ยายเอาไปไว้ตรงไหนนะ มันก็ไม่น่าจะมีนะ เอาอย่างนี้ไหมล่ะเดี๋ยวยายไปกดเงินที่ตู้ที่ปากซอยตรงนู้นน่ะนะ แล้วเดี๋ยวก็จะรีบมาเดี๋ยวจะรอไหวไหมล่ะ
เอาไงดีวะ แต่ว่าเป็นคนแก่อะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ย <laughs> เออ ก็ได้จ้ะยายโอนก็ได้
เออ ดีดีดีจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทั้งสองฝ่าย
นี่จ้ะยาย
เธอ
เฮ้ย แกเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ คิดจะหลอกคนแก่ไม่กลัวบาปด้วยไง
แกเป็นใครกันแน่วะเนี่ย
ฉันเป็นตำรวจ เธอถูกจับแล้วข้อหาหลอกลวงผู้บริโภค
จะหนีไปไหน
นี่ป้า
เออฉันเองจับได้สักทีนะไอ้สิบแปดมงกุฎเนี่ย
อืม
ปล่อยดิ
นี่ค่ะเบอร์มัน คุณตำรวจจับมันให้ได้นะคะก่อนที่มันจะไปหลอกคนอื่นนะคะ
พวกคุณแน่ใจนะครับ ว่าคนร้ายใช้เบอร์นี้อยู่
แน่ใจค่ะเมื่อกี้ฉันใช้เบอร์หลานสาวโทรไปแต่เผลอด่ามันไปหน่อยอ่ะ มันก็เลยบล็อกไปอีกเบอร์นึงแล้วค่ะ
โอ๊ยอย่าเรียกว่าเผลอด่าเลยค่ะ ด่าไปซะขนาดนั้นอะ
เยเปอร์เงียบไปเลย
ไม่ต้องห่วงครับ แบบนี้คงตามจับได้ไม่ยาก แต่ผมต้องขอรบกวนให้คุณสองคนช่วยผมหน่อย
บอกมาเลยค่ะคุณตำรวจ ถ้าจับนางนั่นเข้าคุกอ่ะฉันช่วยได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
คนร้ายติดกับเราแล้วครับ
โหเว้ยไม่น่าพลาดเลยฉันเนี่ยเว้ย
คิดจะเป็นมิจฉาชีพอะชั่วอย่างเดียวไม่พอมันต้องฉลาดด้วย
ไป ไปโรงพักได้แล้ว
ฝังไว้ก่อนเถอะอีป้า
ไปโรงพักยังจะดื้ออีก
ไปไป <laughs> จับได้สักทีนะไอ้พวกคนชั่วแบบนี้ จับเข้าคุกให้หมดมันจะได้ไม่ต้องไปหลอกคนอื่น
ว่าแต่เขาป้าเองเนี่ยก็ต้องมีสติมากกว่านี้นะเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกออนไลน์มันก็เหมือนดาบสองคมมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดียิ่งแก่ๆแบบป้าเนี่ยยิ่งต้องระวังมากกว่านี้นะรู้ไหม
ใช่ถ้าเรามีสติมีความรู้ใครก็หลอกเราไม่ได้
ถูกต้องค่ะป้าฉันว่าเรารีบไปให้ปากคำกับตำรวจที่โรงพักดีกว่าค่ะ
ไป
ไป